ทางรถไฟสายเฉิงตู-คุนหมิงสายใหม่จากเมืองเอ๋อเหมยถึงเมี่ยนหนิงได้สร้างแล้วเสร็จ ทำให้ทางรถไฟสายเฉิงตู-คุนหมิงสายใหม่ที่มีระยะทางยาว 915 กิโลเมตรสายนี้ได้เชื่อมต่อกันทั้งสายและใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วย่นระยะเวลาการเดินทางจากนครเฉิงตูถึงเมืองซีซางใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมง พันจือฮวา 5 ชั่วโมงและคุนหมิง 7 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ทางรถไฟสายเฉิงตู-คุนหมิงสายเดิมมีระยะทางยาว 1,096 กิโลเมตร มีความเร็วการออกแบบอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้สร้างแล้วเสร็จและเดินรถในเดือนกรกฎาคมปี 1970 มีลักษณะทางธรณีสัณฐานตามแนวเส้นทางที่ซับซ้อนมาก แต่ว่าปัจจุบันเนื่องจากมีความต้องการทางการขนส่งที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งขีดความสามารถของการขนส่งนั้นก็ไม่เพียงพอ ทางหน่วยงานรถไฟจึงได้สร้างทางรถไฟเฉิงตู-คุนหมิงสายใหม่ในพื้นที่รายทางขึ้นมา รถไฟสายเฉิงตู-คุนหมิงสายใหม่นี้มีความเร็วในการเดินรถออกแบบอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงเอ๋อเหมย เมี่ยนหนิง มีระยะทางยาว 240 กิโลเมตร ได้สร้างสถานี 9 แห่งเพื่อรับส่งผู้โดยสารและขนส่งสินค้า